อยากมี Passive Income เดือนละ หนึ่งแสน บาทต้องทำอย่างไร หลายๆคนนะครับที่เพิ่งจบมาใหม่หรือว่าทำงานมาสักพักแล้วนะครับแน่นอนว่าอยากมีความฝันนะครับที่อยากจะได้รายรับออกมาเนี่ยเป็นแบบ Passive Income นะครับอยู่ที่เดือนละประมาณ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทแต่ก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้นนะฮะเรามาทำความเข้าใจก่อนดีกว่าว่าคำว่า Passive Income เนี่ยหมายความว่าอย่างไรนิยามง่ายๆอย่างนี้แล้วกันครับว่าคือเงินจำนวนที่เรานะครับสามารถสร้างกระแสเงินสดหรือว่ารายรับกลับมาเนี่ยครับอย่างสม่ำเสมอจากสินทรัพย์ที่เราลงทุนนั่นเองครับพอรู้แล้วอย่างนี้นะครับก็คืออยู่ที่ว่าจำนวนสินทรัพย์ของเราเนี่ยก็จะต้องมีจำนวนหนึ่งแหละเพื่อที่สามารถสร้างกระแสเงินสดกลับมาเป็นรายได้ Passive Income ให้เราได้นั่นเองครับแต่ก่อนอื่นนะครับไม่ใช่ว่าเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับบางทีแล้วเราก็ต้องอาจจะต้องดูแลสินทรัพย์ที่เราลงทุนอยู่ด้วยอย่างสม่ำเสมอนั่นเองครับซึ่งวันนี้ฮะเพชรจะมาบอกทุกคนนะครับว่าถ้าเราอยากจะมี Passive Income ใช้เดือนละ หนึ่งแสน บาทเนี่ยเราจะต้องมีเงินก้อนหรือว่าเงินลงทุนในสินทรัพย์เป็นจำนวนเท่าไหร่ครับอย่างแรกเลยนะครับเราต้องทำความรู้จักกับสินทรัพย์แต่ละประเภทก่อนนะครับเพราะว่าสินทรัพย์แต่ละประเภทเนี่ยก็จะมีผลตอบแทนและความเสี่ยงที่แตกต่างกันไปนะครับยิ่งผลตอบแทนสูงความเสี่ยงก็จะยิ่งสูงตามไปด้วยมายกตัวอย่างให้เห็นภาพให้เข้าใจมากขึ้นกันดีกว่านะครับสมมุตินะฮะถ้าเราไม่ลงทุนเลยเราลงทุนไม่เป็นเนี่ยเรานำเงินไปฝากอยู่ที่บัญชีออมทรัพย์นะครับซึ่งได้ผลตอบแทนเฉลี่ยเนี่ยอาจจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับแต่เรานะครับอยากจะมี Passive Income หรือกระแสเงินสดกลับเข้ามาเนี่ยใช้เดือนละ หนึ่งแสน บาทหรือตกปีปีหนึ่งนะครับก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาทเท่ากับว่าเราจะต้องมีเงินต้นนะครับที่อยู่ในบัญชีออมทรัพย์เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ ล้านบาทนั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนครับว่า option นี้หรือว่าทางเลือกนี้นะครับไม่น่าจะมีใครหลายคนที่สามารถทำได้นะครับรวมถึงตัวเพชรเองก็อาจจะไม่ได้เลือกที่จะทำแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราไปดูอีกสินทรัพย์อีกประเภทหนึ่งดีกว่าครับที่อาจจะพอมี ความเป็นไปได้มากขึ้นนะครับสินทรัพย์ประเภทที่สองนะครับก็คือการลงทุนในตราสารหนี้นะครับหรือว่ากองทุนรวมตราสารหนี้ซึ่งสินทรัพย์ประเภทนี้นะครับก็จะมีความเสี่ยงสูงขึ้นมาหน่อยแต่ผลตอบแทนที่ได้รับนะครับก็จะสูงขึ้นมาตามเช่นกันครับซึ่งตกแล้วเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับซึ่งแน่นอนครับกลับไปที่สมมติฐานเดิมนะครับว่าเราอยากจะมีเงินใช้อยู่ที่ หนึ่งแสน บาทต่อเดือนนะครับและเรานำเงินไปลงทุนเนี่ยในตราสารหนี้ที่ได้รับผลตอบแทนเฉลี่ยปีละ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับจำนวนเงินลงทุนหรือเงินต้นที่เราต้องมีก็จะอยู่ที่ สี่สิบ ล้านบาทเลยแหละครับเป็นไงครับเริ่มเห็นความเป็นไปได้ยังครับว่าการจะเก็บเงิน สี่สิบ ล้านบาทเริ่มพอมีความหวังแล้วนะฮะแต่ถ้าใครหลายคนบอกว่าโหยังไม่เห็นง่ายเลยนะครับเราไปดูสินทรัพย์ตัวต่อไปเลยครับ ถ้าสมมุตินะครับเรามีความรู้และความเข้าใจมากขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วก็มีความยอมรับความเสี่ยงได้สูงขึ้นมานะครับเรานำเงินของเรานะครับไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรืออาจจะเป็นกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะครับซึ่งสินทรัพย์ประเภทนี้นะครับจะได้ผลตอบแทนอยู่ที่เฉลี่ยประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับแน่นอนครับว่าถ้าเราอยากมีเงินใช้นะครับ หนึ่งแสน บาทต่อเดือนที่เป็นกระแสเงินสด Passive Income กลับเข้ามานะครับสินทรัพย์ที่เราจะต้องนำไปลงทุนนะครับหรือเงินต้นเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านบาทครับ เห็นไหมนะครับว่าการที่เราจะมีเงินต้นหรือเงินลงทุนที่ในสินทรัพย์เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านบาทเนี่ยเริ่มมีความเป็นไปได้มากขึ้นนะครับ สมมุติว่าเรามีเวลาที่จะวางแผนเกษียณนะ มีเวลาเก็บเงินอีกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี การจะมี ยี่สิบ ล้านบาทเนี่ยอาจจะพอทำได้นะครับ แต่ถ้าสำหรับใครหลายคนอาจจะมองว่า ยี่สิบ ล้านบาทก็ยังเยอะอยู่ดีนะครับ เราไปดูอีกสินทรัพย์ประเภทหนึ่งดีกว่าครับ ที่ให้ผลตอบแทนสูงขึ้นมาหน่อย นั่นก็คือการลงทุนในหุ้นนั่นเองครับ หรือว่ากองทุนหุ้นครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับ การลงทุนในหุ้นหรือกองทุนรวมหุ้นนะครับ จะได้ผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งอยู่ที่ความตั้งใจเดิมของเรานะฮะว่าเราอยากจะมี passive income ใช้เนี่ยอยู่ที่เดือนละประมาณ หนึ่งแสน บาท หรือปีละประมาณ หนึ่งล้านสองแสน บาท ถ้านำเงินทั้งหมดนะครับไปลงทุนในกองทุนรวมหุ้น ได้ผลตอบแทนตอนนี้ที่นี้เพชรขอยกตัวอย่างที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ละกันนะครับต่อปี เงินต้นที่เราจะต้องมีนะครับอยู่ที่ สิบสอง ล้านบาทครับ เห็นไหมครับว่าการที่เรามีเงินต้น สิบสอง ล้านบาทเนี่ยแล้วเราจะมีเวลาเวลาในการเก็บเงินอีกประมาณ สิบ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ ซึ่งหลังจากนี้นะครับ หลังจากที่เรารู้แล้วแหละว่าในแต่ละสินทรัพย์แต่ละประเภทเนี่ยมันมีความเสี่ยงแล้วก็ผลตอบแทนที่แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นนะครับเราก็อาจจะมองเห็นภาพแล้วแหละว่าจริงๆแล้วการที่เรามีความฝันหรือความอยากที่จะมี passive income ให้ได้ใช้เดือนละ ห้าหมื่น หรือ หนึ่งแสน บาทเนี่ยเราจะต้องมีเงินลงทุนหรือว่าเก็บเงินอยู่ที่เป็นจำนวนเงินต้นเนี่ยเท่าไหร่นะครับ แต่อีกเรื่องนึงครับที่เพชรอยากจะฝากเอาไว้ก็คือว่าการที่เราลงทุนเงินทั้งหมดของเรานะครับไปในสินทรัพย์ประเภทใดประเภทหนึ่งอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะมีความเสี่ยงและความผันผวนระหว่างทางได้ เพราะฉะนั้นนะครับเราควรทำความเข้าใจในเรื่องของการจัดพอร์ตการลงทุนด้วยนะครับ ก็คือมีการกระจายเงินลงทุนของเรานะครับลงในสินทรัพย์หลากหลายประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตราสารหนี้กองทุนอสังหาริมทรัพย์ หรือว่ากองทุนรวมหุ้นนั่นเองครับ ซึ่งทาง Finnomena ของเรานะครับก็มีการจัดพอร์ตการลงทุนแบบนี้ให้เรานะครับ เพื่อที่จะตอบโจทย์ความต้องการของเราทั้งเป้าหมายทางการเงิน และก็ความเสี่ยงที่เราสามารถยอมรับได้นั่นเองครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับสนใจและชอบเนื้อหาแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดตามได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟิโนเมนา ดอท คอม สแลช นิสัยรวยครับ อย่าลืมนะครับ